สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเอมจะมา เดี๋ยวน้องเอมจะมา กอไก่ถึงฮอละคู่ตาโต ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในดาวก็กลัวขอเราขอคายข้าวนาคนคืนคันก็ละกันข้าฟ้าละบูใจกะจะใช้ดี เธอสินตีลานทอชาวินนี้จะโซลามีเธอจะเชอคู่กัน ยินโสปาราชลาสวมพันบอมันตะหุนหันหาก็มารอ พอมามันเธอหน้าขาวพอพุทธเท้าเยินงอน นั่นเนไม่มอนพระเด็จตาเนียมอนพระเต่าลันดุนหอหุ่นแบกคนพอ เออเทินพอหนก็ได้อยู่ แล้วรู้ว่าไผ่โลเป็นไม้ครับผมก็บาดากลมพพื้นทำรันพระฟ้าหนหานพระพางวันตั้นหอภาษาจันพระสำเภากาใบ พระมาขึ้นคันเรายัดเขี้ยวใหญ่ เรือพายไป ละดินไต่ดาวพระแหวนละวันยาหาแต่ยางเหยียบน้ำพระละเทดัวยามพระเสือเราขนอนพระหีบใส่ผ้าลาลาบ้าไปยอออาเนื้อนอนพอเราพูดตาโต จุแล้ว